เชื่อเลยว่าในวินาทีนี้หากจะถามถึงชื่อกองหน้าที่ร้อนแรงที่สุดในเซเรีย อาก็จะต้องเป็นชื่อของศูนย์หน้าวัย ยี่สิบสี่ ปีชาวไนจีเรียจากนาโปลีอย่างวิคเตอร์ โอซิมเฮนอย่างแน่นอน ดูได้จากความคลั่งไคล้ในตัวกองหน้ารายนี้ในเมืองเนเปิลที่เป็นไวรัลไปทั่วทั้งเด็กที่มีโอซิมเฮนเป็นไอดอล ป้ายบิลบอร์ดสแตนดี้ไปยันขนมเค้กมันยืนยันได้เป็นอย่างดีว่าเมืองนี้รักเขาขนาดไหน โดยค่าตัวที่ย้ายมาระดับสถิติสโมสรแน่นอนว่าชาวเนเปิลทั้งเมืองฝากความหวังไว้กับเขา และเขาก็ตอบแทนสิ่งนั้นได้ด้วยประตูและชัยชนะ โดยเฉพาะในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม นี้ ที่เจ้าตัวนั้นผนึกกำลังกับเจ้าควาร่าคาวิชาควารัสเคเลียริมเส้นชาวจอร์เจียวัย ยี่สิบสอง ปีช่วยกันยิงประตูและพานาโปลีทิ้งห่างอินเตอร์มิลานอันดับ สองถึงสิบแปด แต้ม และน่าจะเข้าวินคว้าสกูเดโตมาครองได้สำเร็จอย่างไม่มีอะไรกัน ถ้าหากไม่พลาดแพ้รัวๆในช่วง สิบเอ็ด นัดที่เหลือ ซึ่งดูจากฟอร์มของนาโปลีในปีนี้ก็ต้องบอกคำเดียวว่ามันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ดังนั้นวันนี้มันเป็นฤกษ์งามยามดีที่พาทุกท่านไปรู้จักกับดาวซัลโวผู้ที่กำลังจะพานาโปลีกลับมาพังงาดในเซเรีย อาอีกครั้งอย่างวิคเตอร์ โอซิมเฮนก่อนจะไปกันต่อนะครับฝากเสื้อยืดสายสตรีทแบรนด์เทนนี่ for everyone every day เสื้อผ้าที่ทุกคนสามารถสวมใส่ได้ที่มาพร้อมคุณสมบัติผ้านุ่มสบาย สามารถทนการซักได้ถึง หนึ่งร้อย ครั้ง โดยผ้าปกติจะซี่จะย้วยหลังผ่านการซักไปประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ครั้ง หากทุกท่านสนใจจะลองหามาใส่กันแล้วแล้วก็ติดต่อได้เลยที่ Facebook และ Shopee search เลยเทนนี่เชิ้ตนะครับ ต้นกำเนิดแสนลำบากวิกเตอร์เจมส์โอซิมเฮนหรือวิกเตอร์โอซิมเฮนเกิดในวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ณ เมืองลากอส ประเทศไนจีเรีย เป็นลูกคนสุดท้องของครอบครัวที่มีพี่น้องทั้งหมด เจ็ด คน เช่นเดียวกับนักเตะส่วนมากนะครับที่มาจากกาลทวีป โอซิมเฮนเกิดในครอบครัวที่มีฐานะยากจน ชีวิตในวัยเด็กของเขานั้นเต็มไปด้วยความยากลำบาก โอซิมเฮนต้องเสียคุณแม่ไปตั้งแต่อายุ หก ขวบ แถมหลังจากนั้นในอีก สาม เดือน พ่อของเขาก็ต้องกลายเป็นคนที่ตกงานไปอีก พี่ชายต้องออกส่งหนังสือพิมพ์และตัวเขาเองก็ต้องไปเก็บขวดขายเพื่อประทังชีวิต พอตกเย็นทุกคนในบ้านก็จะเอาเงินมากองรวมกันเพื่อไปซื้ออาหารมากิน มันคือช่วงเวลาที่ยากลำบากสำหรับเด็กน้อยคนหนึ่ง แต่ที่กล่าวไปมันควรจะเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าครอบครัวของโอซิมเฮนนั้นต้องอยู่อย่างยากลำบากขนาดไหน ดังนั้นเรื่องของรองเท้าดีๆสักคู่ มันคงเป็นเรื่องที่เกินเอื้อมไปไกลสำหรับครอบครัวหนึ่งที่ซึ่งเงินซื้อข้าวบางวันอย่างแทบจะไม่มี ดังนั้นวิธีเดียวที่เจ้าหนูโอซิมเฮนจะได้รองเท้ากีฬาสักคู่มาใส่ ก็คือการไปคุ้ยเอาจากกองขยะขนาดใหญ่แถวๆบ้านเพื่อมาใส่ลงสนามดวลฝีเท้ากับเพื่อน โดยเจ้าตัวเคยบอกเอาไว้ว่าผมโตมาในย่านที่อยู่ติดกับที่ทิ้งขยะขนาดใหญ่นะครับ ผมกับเพื่อนๆมักจะไปที่นั่นกันทุกอาทิตย์เพื่อไปหารองเท้าทั่วไปรวมถึงรองเท้าสตั๊ด ในตอนนั้นมันคือการทำเพื่อเอาตัวรอด บางครั้งคุณก็เจอรองเท้าไนกี้ข้างขวา จากนั้นก็พยายามหาต่อไปหวังจะได้เจออีกข้าง แต่สุดท้ายคุณกลับไปได้รองเท้าข้างซ้าย ซึ่งเป็นอีกยี่ห้อซะอย่างนั้น ผมนำรองเท้าพวกนั้นกลับมาให้พี่สาวซ่อมเสมอ เส้นทางชีวิตของผมไม่เคยง่าย เมื่อใดก็ตามที่ผมกลับไปที่บ้านเกิดของผม ผมก็มักจะมอบความหวังให้กับเด็กๆที่นี่ด้วย แอนดรูพี่ชายที่แสนดี ส่วนพี่ชายคนโตของวิกเตอร์ที่มีชื่อว่าแอนดรูเองก็ถึงกับยอมทิ้งการเรียนนะครับเพื่อช่วยพ่อหาเงินมาเลี้ยงดูน้องๆ และพี่ชายคนนี้ของวิกเตอร์เองก็ชื่นชอบฟุตบอลเป็นอย่างมาก และมีความฝันที่จะได้เป็นนักเตะของเชลซีในสักวัน แต่สุดท้ายแล้วแอนดรูก็ละทิ้งความฝันของเขาไปหลังพบว่าน้องชายคนสุดท้องของเขาอย่างวิกเตอร์มีฝีเท้าฉกาจฉกรรจ์ขนาดไหน โดยแอนดรูเลือกที่จะส่งน้องชายของเขาให้กลายเป็นนักเตะระดับโลกแทนและพยายามทุ่มเทหาเงินมาช่วยวิกเตอร์ให้ไปถึงจุดๆนั้น สู่เส้นทางที่รอคอยและความพยายามนั้นก็ส่งผลสำเร็จเมื่อมีแมวมองจาก Ultimate Striker Academy ในลากอส สังเกตเห็นพรสวรรค์ของวิกเตอร์ทำให้ชื่อของโอซิมเฮนอยู่ในสายตาคนมากขึ้น จากนั้นวิกเตอร์เริ่มมีชื่อเสียงโด่งดังจากการลงสนามให้กับไนจีเรียชุด ยู สิบเจ็ด หลังพาอินทรีมรกตคว้าตำแหน่งแชมป์โลกที่ประเทศชิลีได้สำเร็จ แถมด้วยรางวัลดาวซัลโวประจำทัวร์นาเมนต์ที่ สิบ ประตู ซึ่งผลงานในครั้งนั้นมันส่งผลให้เจ้าหนูโอซิมเฮนได้รับรางวัลนักฟุตบอลดาวรุ่งยอดเยี่ยมแห่งปีของทวีปแอฟริกาไปครองอีกด้วย ลุยยุโรปแป๊กแต่เริ่มแต่ดีขึ้นเรื่อยๆหลังจากนั้น สอง ปีถัดมาในปี สองพันสิบเจ็ด วิกเตอร์ โอซิมเฮนก็ได้มีโอกาสย้ายมาค้าแข้งในยุโรปกับสโมสรโวล์ฟสบวกในศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน แต่ต้องบอกตามตรงว่าณเวลานั้นโอซิมเฮนยังไม่ประสีประสานกับฟุตบอลยุโรปนะครับและยังต้องปรับตัวอีกเยอะ นั่นจึงทำให้โอซิมเฮนต้องไปฝึกปรือฝีมือกับ อาร์ เอส ซี ชาเลอลัวในลีกเบลเยียมแทน ซึ่งเจ้าหนูโอซิมเฮนก็มีพัฒนาที่ดีและทำผลงานได้ดีขึ้นเรื่อยๆตามลำดับ โดยในฤดูกาล สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า เจ้าตัวยิงไปถึง ยี่สิบ ประตู จนทำให้ชาเลอลัวตัดสินใจซื้อขาดมาร่วมทีมด้วยราคา สามจุดห้า ล้านยูโรก่อนจะถูกส่งต่อให้กับลิวทีมดังในลีกเอิงทันทีในราคา สิบห้า ล้านยูโรในฐานะตัวแทนของนิโคล่าเปเป้และราฟาเอลไลอาที่ย้ายออกไปในช่วงซัมเมอร์นั้น จากนั้นชื่อของโอซิมเฮนก็เริ่มดังขึ้นเรื่อยๆนะครับฝีเท้าของดาวยิงไนจีเรียก็เริ่มเป็นที่รู้จักมากขึ้นโดยเจ้าตัวทำผลงานในฤดูกาลแรกกับตราหมาด้วยการยิงไปทั้งสิ้น สิบสาม ประตูจากลงสนามทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด นัดเทียบเท่ากับเนย์มาร์ซูเปอร์สตาร์บราซิเลียนของ เป แอส เช เลยพ่วงด้วยรางวัลผู้เล่นแห่งปีของลีลในฤดูกาล สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ อีกด้วย ก่อนที่ซีซั่นถัดมาวิกเตอร์โอซิมเฮนจะถูกซื้อตัวมาเล่นกับนาโปลีในฐานะนักเตะที่แพงที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรด้วยราคารวมทุกอย่างประมาณ แปดสิบเอ็ดจุดสาม ล้านยูโรอีกด้วย สำนึกรักบ้านเกิด แม้จะมีดีกรีเป็นถึงนักฟุตบอลที่มีค่าตัวแพงที่สุดของทวีป แต่ถึงอย่างนั้นวิกเตอร์โอซิมเฮนก็ไม่เคยลืมว่าตัวเองมาจากไหน และเขาต้องพยายามขนาดไหนลำบากเพียงใดกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ ในช่วงวันหยุดยาวโอซิมเฮนไม่ได้ต้องการชีวิตที่หรูหราฟู่ฟ้าเหมือนกับนักเตะดังๆทั่วไป เขามักจะเดินทางกลับไปที่บ้านเกิดที่ลากอส เพื่อไปเล่นฟุตบอลข้างถนนกับบรรดาเพื่อนเก่าที่เคยเล่นมาด้วยกัน ภาพของโอซิมเฮนบนสนามดินลูกรังกับเพื่อนๆคือภาพที่ทำให้ใครหลายๆคนได้ชื่นชมในความไม่ถือตัวและไม่ลืมรากเหง้าของตัวเอง ในเดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบเอ็ด โอซิมเฮนเขาได้บริจาคเงินก้อนโตให้กับหญิงพิการที่มีชื่อว่าแมรี่แดเนียลหลังกองหน้าหัวทองได้เห็นคลิปของเธอเดินเร่ขายน้ำด้วยขาข้างเดียวในกรุงลากอส แม้หลังจากนั้นจะมีการเปิดเผยมาว่าข้อมูลของหญิงคนดังกล่าวจะมีหลายอย่างไม่ตรงกับความเป็นจริง แต่วิกเตอร์ก็ยังคงยืนยันว่าจะช่วยเธอต่อไป รวมถึงการแสดงออกอีกหลายครั้งถึงประเทศบ้านเกิด โดยมีครั้งหนึ่งในปี สองพันยี่สิบ โอซิมเฮนเคยชูเสื้อของเขาขึ้นเพื่อต่อต้านความรุนแรงของตำรวจในประเทศไนจีเรีย แต่ทั้งหมดที่กล่าวมามันจึงไม่ใช่แค่ฟอร์มการเล่นที่ทำให้วิกเตอร์โอซิมเฮนนั้นได้เข้าไปอยู่ในใจของใครหลายๆคน แต่เป็นทุกสิ่งทุกอย่างในตัวกองหน้ารายนี้ที่ประกอบกันจนกลายมาเป็นวิกเตอร์โอซิมเฮนชายที่เอาชนะใจได้ทั้งคนเนเปิลและไนจีเรีย สไตล์การเล่นวิกเตอร์ โอซิมเฮนเป็นกองหน้าที่มีศักยภาพสุดขีดในฐานะนักกีฬาตามแบบสมัยนิยมและแข็งแกร่ง มีสายตาที่เฉียบขาดในการยิงประตู เล่นตรงไปตรงมาและสามารถเป็นตัวพักบอลสอดประสานกับเพื่อนๆได้ เขามักจะมองหาเกมบุกและสร้างพื้นที่อยู่บ่อยครั้ง สามารถรับบอลได้ดีเมื่อหันหลังให้กับประตู มีสัมผัสแรกที่ดีและบ่อยครั้งที่วิ่งได้อย่างสมบูรณ์แบบ ด้วยความสูง หนึ่งร้ ร้อยแปดสิบห้า เซนติเมตร แม้ว่าเขาอาจจะดูผอมแห้งและดูไม่แข็งแรง แต่จริงๆแล้วโอซิมเฮนเป็นตัว pressing ที่เก่งมากๆ อีกอย่างความเร็วของเขายังเป็นส่วนหนึ่งที่อันตรายที่สุดของเกม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงการเปลี่ยนรับเป็นรุกทำให้เขานำหน้าคู่แข่งได้เสมอในระยะสั้น นี่คือกองหน้าหมายเลขเก้าที่ทันสมัยทันยุคสุดๆเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย รู้หรือไม่ว่าทำไมวิคเตอร์ โอซิมเฮนถึงต้องสวมหน้ากากให้กับนาโปลีครับ เรื่องนี้มันเกิดขึ้นในช่วงเดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในเกมที่นาโปลีต้องบุกไปเยือนงูใหญ่อินเตอร์มิลาน โดยกองหน้ารายนี้ได้รับบาดเจ็บจังหวะที่ขึ้นปะทะกับมิลานสครีเนียกองหลังของอินเตอร์ จนกระดูกบริเวณใบหน้าถึงกับแตกยับ ต้องใช้สกรูถึง สิบแปด ตัวยึดเอาไว้เพื่อให้กรามของเจ้าตัวนั้นอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้อง ซึ่งการบาดเจ็บนั้นแม้โอซิมเฮนจะเดินหน้าออกจากสนามได้ แต่พอไปถึงโรงหมอดาวยิงไนจีเรียกลับต้องใช้เวลาเกือบ สอง เดือนเพื่อพักรักษาตัวและนั่นทำให้วิคเตอร์ โอซิมเฮนจะต้องสวมหน้ากากเพื่อป้องกันเวลาลงสนามไปตลอดชีวิตสำหรับนักเตะวัย ยี่สิบสี่ ปีที่ยังต้องมีประวัติศาสตร์ที่ยังต้องสร้างให้พวกเราเห็นไปอีกนานปัจจุบันเขายิงไปแล้ว หนึ่งร้อยห้า ประตูตลอดอาชีพการค้าแข้ง และในช่วงเวลาเดียวกันนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในช่วงซัมเมอร์ในฐานะดาวยิงฟอร์มร้อนแรงที่สุดในซีซั่นและกลายเป็นเป้าหมายหลักของยอดทีมมากมาย และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของวิคเตอร์ โอซิมเฮนและหากชอบคลิปของฟุตบอลแม็กซ์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานผลิตคลิปให้ทุกท่านได้ดูกันด้วยนะครับ หากท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากติชมและเสนอแนะสามารถเข้ามาคุยกับเราได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ เพราะทุกวันคือฟุตบอล ฟุตบอลแม็กซ์